สวัสดีครับ พบกับ lunnla Channel และนี่คือช่วงอบอยซ่า รีวิวเกม Android วันนี้เราจะมารีวิวเกมที่มีชื่อว่า Zomwood Zomwood เป็นเกมแอคชั่นนะ เป็นเกม เป็นเกมแนวแอคชั่นที่แบบ อืม ตลกนะครับ ก็แอคชั่น แอคชั่นแบบไล่ยิงซอมบี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นพระเอกของเราก็จะเหมือนกับเป็น เป็นพระเอกหนังอะ ไอเป็นพระเอกหนังอะไรสักเรื่องหนึ่งที่ ที่จะต้องผจญภัยกับเหล่าซอมบี้ นะครับ การควบคุมก็ทำได้ง่ายๆนะครับ โดย อ่ะ เนี่ย ซีนแรกเนี่ยมันจะมีอยู่ เนี่ย เราจะเป็นพระเอกที่ออกมาจากโรงถ่ายหนัง แล้วก็พบว่ารอบตัวของเราเต็มไปด้วยซอมบี้มากมาย นะครับ อ่ะ การเคลื่อนที่ก็จะทำได้ด้วยการแพดสองอันเนี้ยนะครับ ก็คือ อ่า อันนี้นะครับ แล้วก็ แล้วก็ปืนนะครับ ปืนก็คือสามารถควบคุมทิศทางได้ อืม อืม คือ คือง่ายๆ คือวิ่งไปยิงไป นะครับ ศัตรูก็จะมี มีไอ้นี่เหมือนกันนะ มีอาวุธเหมือนกัน ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเดินทื่อๆมาให้เรายิงอย่างเดียว นะครับ อันนี้ผมเล่นบน Emulator เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะยากหน่อย นะครับ แต่ถ้าเล่นบน บน บนเครื่อง บนเครื่อง Android เนี่ยนะครับ คุณก็ใช้สองมือในการควบคุมได้เลย เนี่ย อันนี้มันจะ มันจะ มันจะแลยากนิดนึงนะครับ แต่ก็สนุกดี พอกำจัดศัตรูหมดฉากได้ก็ผ่านด่าน ระหว่างทางก็จะมีไอเทม มีไอเทมมาให้ อืม ควบคุมยากนะครับ แต่ถ้าเล่นบน บนมือถือน่าจะสนุกกว่านี้ เอาละ เจออะไรแล้วไม่รู้ อืม อ่า โอเค ผ่านแล้ว ประมาณนี้ นะครับ เคลียร์เงื่อนไขได้ก็ผ่านนะครับ สะสมเงินนะครับ เพื่อ เอาไว้ซื้ออาวุธ หรือว่าไอเทมต่างๆนะครับ นี่ร้านไอเทมจะอยู่ตรงนี้ นะครับ ก็มีอาวุธ มีชุด มีอะไรไหม มีชุดเกราะไหม ไม่มี ตอนนี้เรามีปืนลูกซอง ไอ้ ไอ้นี่คืออะไร ชุดเกราะอะ ซื้อได้ยัง ลองดิ ไม่ได้ ไม่ได้ โอเค นะครับ ก็ต้องสะสมเงินกันไปเรื่อยๆก่อน อันนี้มีเงินอยู่เท่าไหร่ สิบอะ อ๋อ มีสะสมม้วนฟิล์ม สะสมนู่นนี่นั่นมากมาย นะครับ มีให้สะสมหลายอย่าง โอเค ออกไปลุยกันก่อน เมื่อวานเล่นมาหลายฉากแล้วเหมือนกันนะ อืม อ่า แต่ละฉากมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อ่า ฉากหนึ่ง อ่า ฉากนี้จะต้องเป็น อ่า เขาเรียกอะไร ต้องดูแลที่กำบังของตัวเองอะ เนี่ย อันเนี้ย อัน อันฉากนี้เขาก็จะมีปืนกลอยู่ เราก็ เราก็ต้องมาที่ปืนกล แต่จริงๆมัน เราสามารถที่จะจับปืนกลได้นะ อืม อ้าว แต่อันนี้ ทำไมอันนี้มันไม่ใช้ปืนกลไม่รู้ เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวก่อน หรือว่าใช้ลูกซองแม่นกว่า มีทางนี้ด้วย
This'll help speed up the action.
ผู้กำกับบอกให้ ให้ ให้เร็วขึ้นอีก โอ้โห มีเยอะ มีหลายช่อง ตาย มีหลุด หลุดออกมาข้างนอก อ่ะ โอเค นะครับ ฉากต่อมาก็คือต้องช่วยคนที่
Action!
ประสบอุบัติเหตุ อืม อื้อหือ มันไม่ถนัดตรงนี้ อืม มาเป็นฝูงอะ อ่ะ เอาเข้าไป ซอมบี้เลเซอร์ เอา อืม อืม มันต้องยิงท่อน้ำ อืม อื้อหือ ซอมบี้เลเซอร์ เนี่ย พอ พอ พอเมาส์มันหลุดออกไปจากนอกวงกลมก็ไม่ได้ละ อื้อหือ อืม หนูไปตามไปตามไอ้ลูกศรนี่ อืม อ๋อ มีคนประสบ เหตุสองคน เออ ก็เพิ่งเห็นเนี่ยแหละ อืม ประมาณนี้ อ่า โอเค ปลดล็อกฉากหนึ่งได้แล้ว แม่ถ้าเล่นกับตัวไอ้นี่คงจะมันกว่านี้เป็น สิบเท่า ให้เราไปไหนวะ อ๋อ ต้องตามไอ้นี่ไป อันนี้คือภา- ภารกิจสีเขียว ตามคุ้มครองไอ้ ไอ้ ไอ้เด็กนี่ อื้อหือ ว่าเลยคุ้มครองตัวเองยังยาก โอ้โห มันควบคุมไม่ได้ตามต้องการจริง อืม ต้องมาทำอะไรเนี่ย กินพิซซ่า อืม เจออะไรแล้ว อืม เอาอะไรอะ อื้อหือ คือมาหาของกินใช่ไหมเนี่ย อื้อหือ อื้อหือ ปืนกล อ้าว โถ อ่ะ โอเค นะครับ นี่นี่ก็คือประมาณนี้แล้วกันเกม Zomwood นะ บอกตรงๆว่าเล่นกับมือถือ <laughs> สนุกกว่าเยอะนะครับ อ้าว โอเค เหมือนจะมีการล็อกด่านด้วย อ๋อ ไม่มี ไม่ได้ล็อกด่าน แต่ว่า อ่า ต้องให้ซื้อปืน เห็นนะ ซื้อกับเงินพอไหม ไม่พอ ซื้อกับนี้พอไหม อ่า เสียงหายไปเฉยๆ ซื้อกับนี้พอไหม ไม่พอ ไม่พอก็ไม่ซื้อ เกมแนวนี้ก็ประมาณนี้ครับ นะ ก็จะมีให้ซื้อนู่นนี่นั่น ก็ตามใจเขาหน่อย ไม่พอ นะ ไม่พอเขาก็จะให้ซื้อกับเงินสดนะครับ ก็แพงอยู่ ร้อยกว่าบาท <laughs> อืม โอเค อ่ะ นะครับ และนี่ก็คือเกม Zomwood นะครับ ใครชอบเกมแนวนี้ก็จัดเลยนะครับ เมื่อกี้ได้ปืนกลมาใช่ไหม เดี๋ยวลองดู เอาไม่ได้ อ๋อ ลูกซองเหมือนเดิม อืม อ่า โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับโอ้แต่ลูกซองนี่ก็แรงดีแล้วนะ ไม่เห็นจำเป็นต้องไปอะไรกับใคร ชอบเลยเกมนี้ ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวโหลดไปเล่นในมือถือดีกว่าจะได้ถนัดถนัดหน่อย